ตอนนี้นะครับผมเฮากะกำลังสิไปบุญบั้งไฟตำบลบ้านล้านเป็นบั้งไฟทอ2ทอ3นะครับเป็นบั้งไฟน้อยทอ2ทอ3นะครับผมสิไปถ่ายคลิปเรียนเบิ้ง นะครับขั้นตอนการขัดหูยอดนะครับผม
ปล่อยครับ เนาะเข้าไป
บั้งไฟของอ้ายพญามด ไก่ย่างหอดห่านหอดฐานแล้ว
ด้าน
ดูเด้อ
มาเด้อ70 72พญามด สมชาสมลือเด้อ
สวีดัสสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวเต้หำหน่อยขี่โพงใหญ่ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับบ่าวทีนทำไงขี่โพน้อย
ครับ ตอนนี้นะครับผม เฮากะกำลังสิไปบุญบั้งไฟ ตำบลบ้านล้านเป็นบั้งไฟทอ2ทอ3นะครับเป็นบั้งไฟน้อยทอ2ทอ3นะครับผมสิไปถ่ายคลิปเรียนเบิ้งมาหาดมควนเบิ้งครับมา
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ทางแถวบ้าน
แมน
กำลังออกไป
แมนครับ
ทางพุ่นมันก็โทรน้ำแล้วสร้างแบงค์นะครับผมมันโทรน้ำบอกให้ไปหาแล้ว
แมน สั่งแมนคำฟ้าฟาด
จ้าไหนก็สิฟ้าไปเวลาเดี๋ยวนี้กับบ่ายสอง
แมนครับ
สองหรือสามอ่ะ
สามแล้ว
สามแล้ว
นะครับผม
เอา
เดี๋ยวเฮาไปหอดสนามเดี๋ยวเฮาจังถ่ายให้เบิ้งเดียวเลยนะครับผมไปเบิ้งกันเลย
ไปครับผม
เอาละครับตอนนี้เฮากะ
ฝ่ามันไหลต่ำๆนี่พี่น้อง
ฮอดสนามแล้วนะครับผมสนามบ้านลาน
ขนาดมันนอนมาแล้วมันก็ยังว่าเข่าอีกเลยพี่น้องกับบังไฟ
ตอนนี้เฮาอยู่กับ ไอ้มดนะครับผมหรือว่าไข่พญามด
กับมันเป็นพ่อมันนี่ละ
อ๋อครับผม
สแนลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้กำลังขั้นตอนการล้างยุ่นไว้ตอนนี้
ครับผมกำลังล่างครับกำลังล่างหูยอด
บังแรกไปแล้วมันเนี่ยมาสองบังเนาะ
แมนครับบางแรกไปแล้ว
ครับบังนี่เข้าไปพี่น้อง
หัวกระเทียน้ำลงหันหลักกำลังขัดหูได้ก่อนเดี๋ยวนี้
ขัดหูยอดครับ
หูหยอดก่อนจังไรลงมากลาง
แมน
ตามสูตรเพราะว่าส่วนไหลเอาไปท้ายเขากัดเพราะเดี๋ยวมานั่งสอนดีนะ
ส่วนไรไม่รู้จักเขากล้าบอก
โอ้ยจะติดเลยว่ากะไหลต่ำๆ
อ๋อ โอ้จังเนี่ยว่าทายเด้อ
ครับผม โอ้ยมือมีโอกาสดีคน
ว่ามันบ่เปิดบ่เปลี่ยนให้เฮาพี่น้อง
แม่น
มันไปก็ได้แต่หาซะละมีหมานมันก็สิเห็นพี่ ก็ต้องไป
โดนบินไปเก็บภาพ
ราคาอย่างว่า70บาทเดียว
แมนครับ70 72 ครับ
270 เอาเราหลุดเราช่วงกับพี่น้องครับ ออกหน่อยออกหลายซ้ำใดเราต้องมาแน่นอนแหละเพิ่งจากหัวแล้ว
ส่วนไรก็เกิดบ้างไหนหมด
อันไหน
งานเพิ่น
หมายถึง
บั้งไฟเขาจุดทอได้
ขึ้นไปวังอันแม่ก็บักทางกำนัน
มีแต่สองมันว่าไอ้มันเนี่ย
แม่นครับ
มีแต่สอง
อะไร
ข้อสองครับ
มีแต่สองส่วนมือกับตะไลบ้านล้านถ้าสุเทียมีบั้งไฟ
บังไฟ ครับขึ้นไปพี่น้องหัวใจน้องเกียบท่านเห็นขาดก่อนครับผม
ท่อสองกับสาม น้ำเดอยู่บ้านล้าน
ครับรอก่อนพี่น้อง
แต่จังสิไปหาสร้างแบง
คำฟ้าฟาด
ครับหัวใจน้องเกียบท่านได้โทรเลย
เพิ่นบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ
ราคา245พี่น้องหาบ่ท่านพ่อ
สร้างแบงอันว่าได้บั้งไฟเจ้าของไปซอยเพิ่นสร้างแบงมาเนี่ย
ครับรอก่อน ใจเย็น
จังสิได้ไปเก็บบรรยากาศ
ครับแต่ว่าเสียงหมอลำ
ข้างหลัง
แต่ว่าเสียงรถพี่น้อง
ตอนสาม
แม่น
จังสิพาไปเบิ่งใกล้ๆฐาน
นะครับตอนนี้เขาก็
ใช่กันอยู่ ตั้งใจฟังเอาดู
ให้หมดล่างแล้วก่อนเดี๋ยวเขาเสีย
ครับตั้งใจฟังเอา
ไปเบื้องน้ำหอดฐานรถขั้นตอนการแต่งตัวยังก่อจังหวัดหอดบั้งไฟลงหอดขีดินพุ่นละ
ฝ่ากระไลต่ำๆนี่
นะครับผม เอาติดตามกันพี่น้องครับ
หาว่าท่านเห็นอยู่พี่น้อง
มาแล้วสร้างแบงเสียงบ่คือไผบ่เฮี้ยงความ แม่นบ่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงกับหูแล้วแม่น แบบขั้นตอนการขัดหูยอดนะครับผม สำหรับผู้บ่ฮู้ข้อมูลเรื่องบั้งไฟเลยคือท่อสองสีมีทั้งเบิด3เหล็กนะครับผม เริ่มจากน้อยกลางใหญ่กลางน้อย โอ้ยโอ้ยหมดพี่น้อง นะครับราคา 70% มาไอ้หมดว่า นี่นะครับ
มาครับปั๊บต่อไปมา หลายบางอยู่แต่ว่ามันนั้นแต่งตัวได้แล้วเต้นตัวไปพี่น้องเต้นตัวไป
บรรยากาศนะครับผม
ครับบังไม่พร้อมเขาจะคอยปล่อยไปพี่น้องแต่ละบังสองบังไป
โอ้ห่านโจดอยู่ไกลๆกว่าล่ะ เดี๋ยวจังเสียผ้าเขาไปเบิ้งนะครับผม
ครับทำใจไว้พร้อมเด้อพี่น้องอาจารย์ครับบังไฟ
ตอนนี้อยู่ ทางนอกก่อนนะครับ
ครับเพียเห็นเพียหายพี่น้องเพียได้เพียเสียไปน้ำ
สร้างแบงคือถือสายไฟไปบ้างหัน
ครับสำหรับบังไฟพี่น้องขี่ป่ามันหลายมันบ่เปิดบ่แปลนให้เฮา
ไปทางไหน ไปจูดไปบูบังไฟแล้ว เอาครับผมตอนนี้ไฟหมดกัดวางน้ำล้างหูยัดตัวเรียบร้อยแล้วยังแต่ที่ เอาไปขายอยู่ไหนเนาะ
ครับผมแม่นครับ
เรียบร้อยแล้วเอา มานี่มาลูก ไป
ออกมาคุยดำเข้มในพี่น้องของ
ไอ้เรา
น้องเชื้อเต็ม
นี่ใบสมัครข่อยน้ำไม่ด่วนดิ อีดวน อีดวน
ไปครับพี่น้องครับ
อีดวน อีดวนเอาใบไม่
ครับลงเลยพี่น้องน้องเชื้อเต็มลงเราเวลา323 วินาที
นะครับในนามของพระยามด
ครับเดี๋ยวกันเด้อพี่น้องของ
หมูป้าผู้ดวงปานโจโฉหรอ
ห่างมาน้ำเครื่องเดียวพี่น้องของ บัวเงินบัวทองนี่พี่น้องนี่ ครับเวลา20 วินาที ครับ ใกล้ๆนี่พี่น้องห่างมาน้ำเครื่องเดียวนี่ไหลเลียน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเจ้าของไฟเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะมาถามผมอีก
คนพี่น้องทั้งวัดทั้งหมอลำซิ่งบน ปล่อยครับ เนาะเข้าไป
อ่ะรอลุ้นรอชมกับพี่น้องครับตอนนี้ บั้งไฟของอ้ายพญามด ไก่ย่างหอดห่านหอดฐานแล้ว
บัตรต่อไปเตรียมไว้ค่าลุงเรือราคา 65 70ดึงสายไฟไว้เด้อ
เบิ่งว่าสิแก้มือได้บ่บังนี่ ราคา 70 พนาคาไป
ผมว่าสิแก้มือได้บ่
นี่บอกกับเพื่อนเราเนาะไอ้บอกว่าเพื่อนจ้างรถเนาะ
ลงเรือ
70เนาะ
ลาวินเตอร์
ไปข้ามผ่านหลายคน
เจ้าของนคร
เขาจะได้ง่ายมาหลายห้อง
เตรียมไว้ หัวใจ
ไปทางไหน
ตอนนั้นก็เตรียมไว้
เอาผู้ใดเสียแดงๆไล่ๆอะนะ ใส่ซื้อยังเนี่ย ฮะ
พอไปเทพศิริพอไป พอแล้วพอแล้ว มาครับเทพศิริพี่น้อง พอแล้วพอ1 2 3ปล่อยครับเทพศิริปล่อย ไปดีๆไปดีๆเทพศิริ ไปดีๆพี่น้อง
เอาแต่ กดไปผมละ
ได้แล้ว โตลาคนมาพี่น้องของเทพศิริ ลูกของของหางพี่น้องของคุณแก
มาเด้อ70 72พญามด ผมชาสมลือเด้อ สูงลงนะครับทำไม่ได้เลยหลายๆ เอาคุณก็สูงเข้าเมื่อวาน
ไปหน้าบอลอ่ะ70 72พญามดพญามด มาพญามดราคา70 72 70 72พอ1 2 3ปล่อยครับ ไป หายแล้วนะพี่น้อง ของยังก่อนนะ
เพียงได้ มันคือดินเดียวบางหันมัน
มันดินร่มเตหางกับไทยมันเปียกอยู่เลย
สบายเนาะ
พี่น้องของได้ทุนนะพี่น้องของ
ไม่ผมไฟวัดเด้อ
งานทำงาน
หมด
สูง
ไป
ไม่กันนี้ก็
ว่าได้ไปเดียว
ของเพชรโพเงิน
หาสักปลาสิ
รู้ตาบานได้
ว่าไปเลย แบกมาก
คืออะไรยังบอกว่า
โอรสสวรรค์ครับ
โอรสสวรรค์ งานพอดี อากาศพอดีจริงๆ
พี่น้องครับบอกพื้นกับพ่อละเดี๋ยวผมเช็คกล้องดีก่อน รู้โดยจากการล่อเช็คกล้องพี่น้องของเพชรโพเงิน
ราคาเท่าไหร่ก็ว่า
โอ้ย ทางนี้กันว่าไปครับใหญ่กับไปครับอะไรผม ปล่อยปล่อยเพื่อน
นั่นล่ะ มือยังไปไป ไปลูกไป ไปได้ ก็เห็นง่ายดอกบาทเลย รอลุ้นเวลาครับพี่น้องครับเราลุ้นเวลาบางเมือน แต่ว่าบินดีขนาดบางสุดท้ายสมก็เป็นบางสุดท้ายอยู่ แนวเดียวที่เป็นห่วงคือหายสนั่นละ เพราะว่าเท่าที่เห็นละฟ้ามันบินแล้วก็ทึ่งบางเมือนมันขึ้นสูงอยู่แล้วนะครับ เอา ถ้าลุ้นเวลาครับพี่น้องครับ เอาโยนลงมาแล้วบ่ล่ะ โอ้ยมันหลากลงมา เอายัง เอาลุ้นเวลาพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเป็นยังไงครับกับประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านลานมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศบ่อำนวยปานใดได้จวด50กว่าบั้งหนึง
เดี๋ยวนะปกติมันต้องมีร้อยกว่าบัง
ปกติมันต้องลอยอัพอยู่แล้วมื้อนี้บั้งไฟกับส่วนหลายก็บ่ค่อยผ่านกันครับพี่น้องครับ น่าสิเกิน โอ้ 60-70% เลยมื้อนี้บั้งไฟบ่ผ่านนะครับผมเนื่องด้วยอากาศบ่ค่อยดีนะครับลมก็แห้งนะครับผม
ฝนตกทุ่งลม
ฝนตกส่วนบั้งไฟหมื่นบั้งสุดท้ายนะครับผมที่เฮาถ่ายเนี่ยบั้งสุดท้ายของงานหายนะครับบ่เห็นนะครับผมพวกเมฆมันหลายฝนกับลิ้นกรรมการกับเบิ่งยากนะครับ
เวลาก็บ่มี
แต่มันหายอ่ะมันก็สิมีเลยอ่ะจังได๋
เออ
เอาสำหรับที่นี่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคลิปหน้านะครับผม เฮาซื้อบั้งไฟหน่อยมาจูดเล่นด้วยงบ400
น้อย
บาทนะครับผมเดี๋ยว
งบเก่าบ่วะ
เอางบเก่าสิมีหยังมันเจ้าไหม
เอาเถอะเออ
เอาคลิปหน้ารอติดตามกันนะครับผมมื้อนี้กา ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe เห็นลิ้นพันกัน
อ่า
นั่นแหละครับผมเอามื้อนี้กาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ